อืม อืม ซี่โครง ซี่โครง ขอบคุณเด้อพี่น้อง ไปอย่างมากินน้ำ เริ่มร้อนแล้ว เดินมามันหนาวมันเย็น ไปนั่งถูส้วมเลย ดากเย็นจ่อยๆเลยล่ะ อืม ผัวบอกว่าไงหูบ่ เฮ้ยสิกรุงหมากับแบ่งให้หมากินนะ คนจะไปญาติหมากินอะไรพะนะ เฮ้ยนี่มันอาหารข่อยนี่ข่อยไม่ได้ญาติหมานี่ก็เลยว่า แบบว่า ข่อยมักกินจังซี่ล่ะพี่น้อง อะไรที่เป็นแบบ เนื้อติดกระดูกมันจะอร่อยมาก ได้แท้ มาน้ำลายเฮียจนว่า เขาบ่อยากให้หมากิน ต้องเสี่ยงไว้ บ่อยากให้หมาแบบ เจ็บท้อง กระดูกไปทิ่มลำไส้อิหยังประมาณนี้ไหม ความคิดเราอะ ความคิดผัวก็คือ เฮ้ยจะไปคิดอะไรกับมัน เราคิดสิเพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงแบบให้มันวิ่งไปขี้เองอะ เราต้องแบบ ดูแลมันแล้วพานไปขี้อ่ะใช่ไหมมันก็เดือดร้อนเราสิหมาเจ็บป่วยอ่ะ แซ่บ ก็กินน้ำตกกับเขากันเด้อไม่ค่อยกินยำวุ้นเส้น ตอนแรกว่าสิใส่ขาตั้งกล้องอันใหญ่ ย่านหมามันแลนส้นไหม ย่านโทรศัพท์แตก ตานายหลายเนาะ สิเฮาหายหยัง แดงครึ่งเนาะ สวัสดีค่ะคุณมาซิ่ง ขอบคุณด้วยจ้ะเด้อมาเด้อกินข้าว มาค่ะกินข้าว จริงๆกินธัญพืชไปแล้วนะช่วงสิบโมงครึ่ง ธัญพืชกับไข่ต้มหนึ่งฟอง ต่อยลงไป เสร็จแล้วก็ <coughs> พวกคอยถามกินทุกเช้าเลยตั้งแต่เพิ่นป่วยมานี่